สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนามแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ค่ะ Sportbar Story พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูหนุ่มฮอตค่ะ ที่ว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นตัวตึงคนใหม่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม เป็นใครไปไม่ได้ละค่ะ นอกจากเฌเรมี่ โดกู ปีกตัวจี๊ดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 11 เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ถล่มบอร์นมัธเละเป็นโจ๊ก 6-1 นะคะโดกูก็สร้างสถิติน่าสนใจ ซัด 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ช่วยทีมคว้า 3 แต้มขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ตารางคะแนนได้สำเร็จแล้วค่ะ เฌเรมี่ โดกูปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมย้ายมาจากแรนส์ในลีกเอิงฝรั่งเศส มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 55.4 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 1,934.5 ล้านบาท พร้อมกับเซ็นสัญญาร่วมทีมนาน 5 ปี และประตูแรกของเขากับซีเซอร์ซิตี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในเกมลีกนัดเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดกระทั่งล่าสุดค่ะ ที่แมนซิตี้ภายใต้การนำของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายอดเทรนเนอร์ชาวสเปน เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มบอร์นมัธไป 6-1 ดาวเตะวัย 21 ปีก็เฉิดฉายแบบสุดๆเลยนะคะ เขาซัดไป 1 ประตู แล้วก็ทำไปถึง 4 แอสซิสต์โดยทำประตู 1-0 ในนาทีที่ 30 หลังจากนั้นค่ะ ไล่แอสซิสต์ยาวเลยนะคะ ให้แบร์นาโดซินวาไป 2 ครั้ง มานูเอล อาคันจีไป 1 ครั้ง และฟิลโฟเดนไปอีก 1 ครั้งทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก คือ 21 ปีกับ 161 วัน ที่มีส่วนร่วมโดยตรงถึง 5 ประตูในเกมเดียวค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เมื่อเขาเนี่ยยังกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ที่กดไป 4 แอสซิสต์ในเกมเดียวอีกด้วย หลังโชว์ฟอร์มสุดยอดค่ะ โดกูก็ออกมาเปิดใจแบบถ่อมตัวนะคะ ว่าภูมิใจมากๆ การอยู่ในทีมแบบนี้ทำให้เล่นง่ายมาก เพราะว่ามีการวิ่งเคลื่อนที่กันตลอดเวลา ทุกคนในทีมต่างเป็นนักเตะชั้นยอด และเมื่อคุณมีผู้เล่นระดับท็อปอยู่รอบข้างแบบนี้ มันก็เลยง่ายที่จะหาจังหวะผ่านบอลถูกที่ถูกเวลา และตนก็เล่นบอลสไตล์นี้ในการดวลตัวต่อตัวมาตั้งแต่อายุ 8-9 ขวบแล้ว เมื่อตอนมาที่นี่เป๊ปก็ขอให้เล่นแบบแหวกฝ่าแนวรับดวล1ต่อ1มันจึงเป็นอะไรที่ตนเนี่ยชอบมากเลยนะคะ อีกอย่างทีมเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความใกล้ชิดกัน ดังนั้นเรื่องต่างๆจึงเกิดขึ้นแบบง่ายดายมาก ตนพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวันทั้งในช่วงซ้อม ทุกๆอย่างตนสามารถเห็นมันได้แอสซิสต์ทั้งหมดในเกมกับบอร์นมัธอาจแตกต่างกันออกไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วตราบใดที่มันเป็นแอสซิสต์ตนก็แฮปปี้อยู่แล้วล่ะค่ะ ด้านกุนซือชาวสเปนอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่พลาดที่จะออกมายกย่องผลงานอันสุดยอดของโดกูนะคะว่าสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และเขาสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับแฟนบอลเสมอ เมื่อเขารับบอลเนี่ยทุกคนก็จะตื่นเต้นเช่นเดียวกันกับตน เกมแรกที่ตนได้เห็นเขาเนี่ยก็เห็นในทีวีนะคะ เป็นเกมที่เล่นกับฟูแล่มซึ่งตอนนั้นตนเองเนี่ยกำลังพักฟื้น ก็ยังมองว่าเขาเนี่ยดูไม่ค่อยกล้าเล่นมากนัก เราก็เลยได้คุยกันถึงเรื่องนั้น แล้วก็ถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ ทำไมแมนซิตี้ถึงตัดสินใจลงทุนกับเขาคำตอบก็คือเป็นเพราะทักษะในการเลี้ยงบอลที่ดุดันของเขาที่มีติดตัวเขามาตลอดเวลาอยู่แล้ว เราจึงเลือกให้เขามาโชว์ทักษะอันนั้นที่นี่ ทุกวันนี้เป็นเรื่องยากที่จะหาผู้เล่นที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอลในพื้นที่แคบๆ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เร็วที่สุดในระยะ 5 เมตร มันน่าทึ่งมากที่เขาสามารถเปลี่ยนจังหวะในระยะ 5 เมตรได้ โชว์ฟอร์มดีขนาดนี้เราไปดูประวัติของโดกูกันหน่อยนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรก่อนที่จะมาเฉิดฉายกับเรือใบสีฟ้า เฌเรมี่ โดกูเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมปี 2002 ค่ะ มีส่วนสูง 173 เซนติเมตร แล้วเขาก็ถนัดเท้าขวานะคะ เกิดที่เมืองแอนต์เวิร์ป ประเทศเบลเยียม เขาเนี่ยมาจากครอบครัวนักกีฬาแหละค่ะโดยเดวิดโดกูพ่อของเขาเป็นอดีตนักกีฬาด้วยนะคะ ขณะที่เจฟเฟอร์สันโดกูพี่ชายของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนอันเดอร์เลช โดยในปี 2012 โดกูมีอายุได้ 10 ขวบ แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับทีม RSC อันเดอร์เลช นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่โดกูต้องจากครอบครัวของเขาในแอนต์เวิร์ปแล้วก็เดินทางเกือบ 50 กิโลเมตรนะคะ เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ในชีวิตและความโชคดีคือเขาได้รับมอบทุนการศึกษาจากสโมสรอันเดอร์เลชค่ะ จึงสามารถที่จะเรียนหนังสือควบคู่กับการเล่นฟุตบอลโดยที่ไม่มีปัญหานะคะ และการเดินทางไปอยู่กับสโมสรอันเดอร์เลชก็ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้จากผู้เล่นฝีเท้าดีในสโมสร จนสามารถพัฒนาคุณภาพฝีเท้าของตนเองมากขึ้น ทั้งในเรื่องของการเลี้ยงลูกและความเร็ว จากฝีเท้าขั้นเทพเกินอายุก็ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าร่วมทีมเยาวชนเบลเยียม U15 พร้อมฉายาของเขานะคะ ราชาแห่งการเลี้ยงลูก ถ้าถามว่าโดกูเลี้ยงบอลเก่งขนาดไหนเนี่ยก็ต้องบอกเลยละค่ะ เก่งขนาดที่เพื่อนร่วมทีมยังมีเคืองนะคะ เพราะว่าเขาชอบเก็บบอลไว้กับตัวมากจนเกินไป จนเพื่อนร่วมทีมได้บอลน้อยลงนั่นเองละค่ะ มาถึงช่วงอายุ 15 ปีเนี่ยนะคะ เขาเริ่มได้รับข้อเสนอจาก 5-6 สโมสรใหญ่ในยุโรป ทั้งอาร์เซนอล เชลซี โดยเฉพาะลิเวอร์พูลค่ะ ที่ต้องการตัวเขามากๆเลยนะคะ ถึงขนาดที่ในเดือนมกราคมปี 2017 ลิเวอร์พูลได้เชิญพ่อแม่ของโดกูรวมทั้งตัวเขาเองเนี่ยให้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของสโมสร พร้อมกับสตีเวนเจอราร์ดและเจอร์เก้นคล็อปเพื่ออธิบายโครงสร้างทีมของพวกเขาค่ะ แล้วก็เกลี้ยกล่อมนะคะว่าหากโดกูมาอยู่กับหงแดง เขาจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งระยะยาวของซาดิโอมาเน่พร้อมได้รับความมั่นคงทางการเงินอีกด้วยค่ะ ทำให้อันเดอร์เลชเนี่ยถึงกับหัวร้อนเลยนะคะ เพราะว่ากลัวเสียผู้เล่นที่ดีที่สุดไป จึงต้องติดต่อกับฮีโร่ในอดีตคนหนึ่งของพวกเขา และยังเป็นฮีโร่ของโดกูด้วย นั่นก็คือโรเมลู ลูกากู เพื่อหวังเกลี้ยกล่อมโดกูเนี่ยให้อยู่กับทีมต่อค่ะ โดยที่ทั้งคู่เนี่ยคุยกันผ่านวิดีโอคอลนะคะ และลูกากูก็แนะนำให้โดกูเนี่ยอยู่กับอันเดอร์เลชต่อ อย่างน้อยก็ขอให้จบการศึกษาจากอะคาเดมี่ฟุตบอลซะก่อน ซึ่งก็สำเร็จแล้วค่ะเขาเลือกอยู่กับทีมเยาวชนอันเดอร์เลชต่อจนจบมัธยมปลาย และเพื่อความสุขของครอบครัว เขาเลือกเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับอันเดอร์เลชเมื่อเริ่มฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เขาก็กลายเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอันเดอร์เลชด้วยอายุ 16 ปี 182 วัน รองจากโรเมลู ลูกากูค่ะ ที่เปิดตัวตอนอายุ 16 ปี 11 วัน และยูรี ติเลมันส์ที่เปิดตัวตอนอายุ 16 ปี 82 วัน โดยโดกูยิงประตูแรกให้กับสโมสรอันเดอร์เลชในเกมลีกที่พบกับ KV ออสเทนเดนะคะ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมปี 2019 และเขาก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเห็นแล้วว่าลีกเบลเยียมนั้นเล็กเกินไปสำหรับเขา กระทั่งในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2020 เขาได้เซ็นสัญญากับแรนส์สโมสรจากฝรั่งเศสนะคะ ในราคา 26 ล้านยูโร และทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม กระทั่งถูกเรียกติดทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ค่ะ ทั้งในศึกเนชั่นลีกศึกยูโร 2020 และล่าสุดคือในฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมานี่เอง เจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ทั้งในนามสโมสรและทีมชาติ โดยฝากผลงานการลงสนามให้แรนส์ไว้ที่ 92 นัดรวมทุกรายการ ทำไป 12 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์และตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ลายเซ็นของเขามาครองค่ะ เรียกได้ว่าเฌเรมี่ โดกูเนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์จริงๆ อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะ ด้วยความที่โดกูนั้นมี skill ทักษะการเลี้ยงบอลและก็ไปกับบอลได้ดี รวมทั้งมีความเร็วเป็นจุดเด่นที่มากไปกว่านั้นค่ะ เขาสามารถปรับตัวไปเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แถมพาบอลไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ด้วยการเลี้ยงกินตัวมีความเร็ว และดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะ โดกูจะแย่งตำแหน่งแจ็คกรีลิชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเตือนกรีลิชเลยแหละค่ะว่าจะต้องพยายามรีบกลับมาแย่งชิงตัวจริงจากโดกูให้ได้โดยเร็วที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ